มาอัปเดตให้ดูนะ ที่สุ่มปลายักษ์สองพี่น้องสุพรรณบุรีครับ ตรงนี้ก็เป็นสุ่มปลายักษ์ เอาเดี๋ยวไม้เขาหัก แน่ อย่าง <laughs> สุ่มปลายักษ์ปี 2563 ครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับ ถ่ายรูปอีกแล้ว แม่เท่ยัง เท่ยัง โอเค
เราเดินไปชม ด้าน ทางเข้าตลาดตรงสะพานโค้งข้ามไปวัดทองประดิษฐ์นะครับ
นี่ไงป้ายพี่เลือด ชุมชนสุ่มปลายักษ์ เท่ๆนะ เท่สุดแล้วอย่างเงี้ย ไม่เห็นปากเลย อ๋อ นี่ดอกบัวกำลังขึ้น กำลังมีดอก เห็นเปล่า ไปไหนอ่ะ ดอกบัวเต็มเลยกำลังมีดอกเลยครับ อัปเดต สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะสองพี่น้องครับสุพรรณบุรี สุ่มปลายักษ์นะครับ นี่ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้า พ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่มา เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันที่ตลาดครับผม ไปที่ ไป ชี้อะไรอ่ะ
ตรงที่เรายืนอยู่นี่คือบนสะพานโค้งที่ข้ามไปยัง วัดทองประดิษฐ์นะครับ ถ้ามองไปทางด้านสุดก็จะเป็น วิวทิวทัศน์ที่สวยงามประมาณนี้ครับ
ด้านนี้จะเป็นวัดทองประดิษฐ์นะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามา จัดร้านในวันอาทิตย์ ไปไหนอ่ะ อ๋อ นี่สวยป่ะพี่เลิศ ต้นผักบุ้งเขียวชอุ่มเลย
นู่นนู่นนู่น
นู่นนู่นนู่น นู่นร้านกาแฟ
ไหน
นู่นน่ะ เห็นไหม
ไหน
กาแฟสดนะเออ
นู่นนะ โอ้นี่
โอ้นี่อ่ะ เสร็จพี่เลิศแน่ ไปไหนแล้วไปดูตลาดนี่ กาแฟเดี๋ยวเข้าไปกิน ไม่ไป ไม่ไปแล้ว <laughs> ปีก่อนก็ไปมาแล้วไง ไปตลาดเนี่ยเดี๋ยวเดินไปที่สุ่มนู่น ตรงนี้ก็เป็นสะพานโค้งข้ามไปยังวัดทองประดิษฐ์นะครับ วัดก็อยู่ด้านโน้นนะครับ ปีที่แล้วเรามาก็เป็นตอนนั้นมีงานพอดีนะ คนก็เยอะมาก วันนี้มาวันอาทิตย์ ตอนเช้า8 โมงกว่าก็ยังไม่ค่อยมีคนนะ สุ่มก็อยู่ด้านโน้นครับ มาอัปเดตให้ดูนะ ที่สุ่มปลายักษ์สองพี่น้องสุพรรณบุรี ตรงนี้ข้าวโพดงามมากเขียวเขียว นี่ตอนเช้าพ่อค้าแม่ค้าก็กำลัง นำของมาขายนะ ก็ยังไม่มีมากเท่าไหร่ ไปเดินไปตลาด ตลาดมีอะไรมั่ง พื้นนี่ก็ทำใหม่นะ มันก็ดีกว่าเดิมนะครับ
ตลาดสะพานโค้งหรือตลาดชุมชนวัดทองประดิษฐ์นี่ก็ อยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้มันเป็นตอนเช้าประมาณ8 โมง สภาพตลาดก็ยังไม่คึกคักเท่าที่ควรครับ แต่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยวนิยมมากันมากนะครับที่นี่นะครับแต่สายๆ10 โมง
ตลาดน้ำสะพานโค้งมีร้านขายต้นไม้ด้วยนะ ตอนนี้ก็เป็น8 โมงเช้า นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยมี แม่ค้าก็ยังไม่ค่อยมานะครับ ปี63ตอนนี้เรามาปี62มีก๋วยเตี๋ยวขายแล้ว
เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศ ช่วง8 โมงเช้า ที่สุ่มปลายักษ์สองพี่น้องสุพรรณบุรีกันไปเรื่อยๆนะครับ
ร้านค้าก็ยังว่างๆอยู่ สุ่ม ตรงนี้น่าจะสร้างใหม่นะ ปีก่อนยังไม่มีนั่นนะครับ พี่เลิศ ปีก่อนเขายังไม่ทำมาตรงเนี้ย เข้ามาแล้วเป็นปลาเลยอยู่ในคลอง
แม่
แม่ เป็นไงแม่ คนเริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาแล้ว
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมจัดข้าวของเพื่อจำหน่ายให้กับ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็จะทยอยกันมานะครับ เดี๋ยวเราก็เดินชมบรรยากาศของตลาด ช่วงเช้าๆตรงนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับผม ชมกันเลยครับ
สะพานทางเดินนี่ทำแน่นหนากว่าเดิม ปีก่อนนี้มันจะกรอบแกรบกรอบแกรบกว่านี้นะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินไปยัง สุ่มปลายักษ์ครับที่ผ่านทุ่งดอกบัวไปนะครับ ก็สวยงามดีครับนักท่องเที่ยวก็นิยมมา ถ่ายรูปกัน ประมาณตรงนี้ครับแถวๆนี้ครับตรงป้ายนะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมกันครับผม
ด้านหน้าเป็นสุ่มปลายักษ์นะครับ ก็ มีนักท่องเที่ยวมาประปรายนะ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่แล้ว พ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่เยอะ เท่าไหร่
ด้านบนซุ้มสามารถขึ้นไปชมวิวได้นะครับ เขาจะมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปอยู่นะครับ
แต่ดอกบัว ดอกบัวขึ้นแล้วนะ มีดอกครับ อะ อะไร ขึ้นสุ่มอ่ะไปเลิศอ่ะ ขึ้นสุ่มอ่ะ ไม่ขึ้นแล้วเมื่อยขา ขึ้นมาแล้วปีกาย
ให้เบียร์
สมัยนี้กาแฟอยู่นี่มี เนี่ยกาแ
เออ
ฟโบราณ นี่ไง นี่ไงร้านเล็กๆเนี่ย เนี่ย
เออโอ้
กินก็ล่ะ
นะ
ไปไหนอ่ะ หัตถสาร บ้านต้นตาล
เออ
สะพานนี่ทำใหม่ ไม่ไปหรอก รถจะขึ้นเหรอ ฮะ ไปตรงนั้น ไปทำอะไรตรงนั้น ปุ่มปุ่ม นะ เนี่ยอะไร
ไปไหน
ไปเนี้ย ไปเนี้ยไปไหน ไปทำไมไปเนี้ย ไปดีโด
ไป
ดน้ำไป
ไปไหน
ไปไหนอ่ะ ในภายในสุ่ม ก็ยังแข็งแรงอยู่นะนี่เขาทำใหม่พื้นเนี่ย
เออใช่
พอมีเปลให้นอนได้ไปเลย มาพักผ่อนได้นะ มีเปลนอนเย็นๆนะ โน่นเปลมี2 อัน 3 อันเลย นี่เขาบอกอะไร สะพานในฝันยกยอ ยกยอยักษ์ มาเดินทางนี้ที่มีอะไรดูมั่ง ตรงนี้เขาปลูกผักกระเฉดในน้ำ ด้านนู้นก็เป็นยอ มีคนพายเรือข้างๆของก็เป็นผักบุ้งเต็มเลย ตรงนี้ก็เป็นดอกบัวสวยๆ ก็ดอกบัวกำลังออกดอกนะสีชมพู เดินมาข้ามคลองด้านนี้ครับ เป็นไม้ไผ่นะ แต่ก็แข็งแรงครับผม
เดี๋ยวเราไปเดินชมวิถีท้องทุ่ง ท้องนาท้องน้ำ แล้วก็ ชนบทของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอสองพี่น้องครับ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวนิยมมากันนะครับ
ผักกระเฉด สะพานไม้ไผ่ครับ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ สวยงามเรื่องอลาม ตามคันคลองครับ ผักบุ้งเต็มเลยพี่เลิศ
นะ
เนี่ย
อืม
กินป่ะผักบุ้งอ่ะพี่เลิศอ่ะ
ฮะ
กินผักบุ้งไหม กินเปล่าล่ะถามมันหัวเราะเฮ้อ
โอ้โห
โอ้ ดอกไม้สวยมาก
เออ
โอ้โห อะไรเฮ้ย โน่นดูสูบสวยๆนู่น ดอกอะไรรู้จักป่ะ ดอกอะไร
เรื่อง
ดอกอะไรเนี่ย ไม่รู้ อ้าว กี้บอกว่ารู้
รู้
รู้ แล้วดอกอะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ ดึงอ้อยเขา เขามีไว้เที่ยวดึงเขาทำไมอ่ะ ไก่นี่ แน่มาดูเขายกยอเนี่ย นู่น มีแต่ยอไม่มีมีแต่คันยอแต่ไม่มีตัวยอ มียอด้วยครับ แต่ไม่มีตัวยอนะ มีแต่คันยกครับ และนั่นก็เป็นวัดทองประดิษฐ์ ตรงนี้ก็เป็นสุ่มปลายักษ์ ไป หมดแล้ว ไม่ไปแล้วที่นอนครับ มาเป็นนายแบบเดินให้หน่อย เดิน นายแบบเดินให้หน่อย นายแบบบุญเลิศครับ <laughs> เฮ้ยอะไรล่ะ เรียกนกเฮ้ยเฮ้ย
มา
มันจะได้ยินไหมนกอ่ะ <laughs> นกมันฟังภาษาพี่เลิศรู้เรื่องไหมเฮ้ยเฮ้ย นกไม่รู้เรื่องอ่ะมันยังเฉยเฉยอยู่เลยเนี่ย เออ เฮ้ย อะไรอีก เฮ้ยจังเลย เออไม่ เอาเดี๋ยวไม้เขาหัก เนี่ย ยัง <laughs> คนเราเนาะ แม่ ดื้อจริงๆ ที่เป็นเด็กๆเลย
ก็ขอจบคลิปการ พามาเที่ยวชมแล้วก็อัปเดต สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ สุ่มปลายักษ์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนพาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ